นะคันเฮาเข้าใจในเรื่องของธรรมะ เป็นเรื่อง ง่ายๆนึงดอกมื้อนี้เว้าเรื่องกินต่อนั่นล่ะเว้าเรื่องกินกินทางกายก็กินทาง อารมณ์เฮา กันอยู่ในรูปของขันธ์ของกองนี่ล่ะรูปของขันธ์ของกองกายเฮาก็กินอาหารห้าหมู่นั่นล่ะ แม่นบ่ยาย กินข้าวกินไขมันกินผักกินนั่นอาหารห้าหมู่ แต่บ่ได้ไปทางอื่นดอกเฮาก็กินธรรมดานั่นเห็นอยากให้ร่างกายเฮาแข็งแรงก็กินอาหารห้าหมู่กินมันมีเกลือแร่มีหยังมีผักมีหญ้า กินสร้าง กำลังกายกินแล้วแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นล่ะเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังคันกำลังใจเฮาก็ไปกินทางเวทนากินทางความรู้สึกนั่นล่ะเพิ่นว่ากินอารมณ์ อารมณ์มันก็มีทุกข์มีสุขนั่นล่ะมีเฉยๆสามอารมณ์นี่มันสิหมุนเวียนอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าเวทนาสาม เฮากินเฮาเบิ่งจั่งใดล่ะบัดนี้ กินไปแล้วเฮาก็ต้องคายมันออก บ่แม่นเฮาผูกส่วนใหญ่แล้วมันผูกมันยึดเด้ มนุษย์เฮานี่ติดยึดติดผูกติดหยังหมู่นี่กินทางใจนี่มันคายบ่ออกเด้ยาย ฝึกบ่เป็นบ่เข้าใจนี่นามธรรมนี่มันเข้าใจยาก มันบ่แม่นว่าเข้าใจง่ายเด้ คนนี่ฮู้ทั้งฮู้อยู่เดะแต่มันปล่อยบ่เป็น มันถิ่มบ่ได้ สิเว้าหยังอะเรื่องง่ายๆนี่ถิ่มตัวตนนี่ตัวกูของกูนี่ถิ่มโอ้ยมันบ่มีผู้ใดถิ่มดอกยายมวยเว้าซื่อๆบ่มีผู้ใดอยากตาย <laughs> คันบ่มีหยังบีบบังคับอีหลี คันสิอยู่ๆแล้วสิบอกว่ามาตายซะเจ้าว่าซั่นโอ้ยตายจั่งใดเนาะลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ลูกหลานก็บ่ทันใหญ่ทรัพย์สินก็ยังพอเบิ่งได้อยู่ถึงกับบุญก็บ่ทันได้เข้าใจอิหยังมากมายน่ะนะปัญญามันทันเพาะบ่ได้อยู่สร้างเสริมบารมียังบ่ทันได้นั่นอยู่มันก็เลย ค้างคาไปเบิดน่ะนะยังติดเว้าความแม่นเฮายังบ่ทันได้ เป็นโสดาบันนั่นน่ะยังบ่ทันได้เข้าสู่กระแสแห่งธรรม คันเมื่อว่าเขาบ่ทันได้สู่เว้าซื่อๆว่าคนบ่ทันได้มึนตาแหม ตาตัวนี้คือตาปัญญาจักขุปัญญานั่นล่ะ จักขุกรณีนั่นล่ะเพิ่นว่าตาปัญญา ตาที่เฮาคือเฮาลุกขึ้นจังซี่นั่งจังซี่ลุกขึ้นหลับตาย่างลงเลย ความกังวลความหยังทุกอย่างมันสิแล่นเข้ามาถาโถมเข้ามาเนาะ คนก็นั่งอยู่ใกล้ๆว่ามันเหยียบกันอีก <laughs> จบเรื่องเป็นราวอีก มันเรื่องธรรมดาเรื่องอาหารของใจนี่ มันเรียนเป็นเรื่องนามธรรมมันเกิดเป็นจิตสังขารบางทีมันทำงานจิตสังขารทำงานพร้อมกันกับรูปกับนามนี่ กายกับใจมันทำงานพร้อมกันเพิ่นเอิ้นว่าจิตสังขารมันทำงานอัตโนมัติของมันเองมันสิแยกของมันเองดอก เว้าคำหนึ่งเนี่ยมันสิแยกปุ๊บขึ้นมาเลยกันเนาะเขาผ่านมันมีสัญญามันตอนแรกมันก็ไปถามสัญญานั่นล่ะ ถามความจำได้ไหมลูกเฮาน่ะมันก็อยู่ในทำงานอยู่ในกองขันธ์แต่ว่าจิตกันมันเป็นรวมเป็นจิตเป็นดวงเดียวหรอ จิตที่มีกำลังมีหยังมีบุญญาบารมีครบหมดเนี่ย เว้าขึ้นคำหนึ่งหรือว่าเฮ็ดกิริยาอย่างหนึ่งนี่มันสิเข้าใจเรื่องธรรมะนี่บ่ต้องไป อันใดล่ะคือบ่ต้องอธิบายนะมันสิฮ้องอ้อมาเองนะมันสิเข้าใจ ส่วนใหญ่ มันก็มีบ้างนะเรื่องการใช้หมู่นี่คือเรื่องการอยู่การกินนะเฮาจักอยู่ตัวอันใดมันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเฮานี่ แต่ว่าบางทีมันก็อดบ่ได้ คนเฮานี่ฝึกการอยู่การกินนี่นิสัยการอยู่การกินนี่มันกินตามกิเลส กินตามความทะยานอยาก มันก็ต้องฝึกเอานั่นล่ะ ที่บาทบาลีเพิ่นว่าทันโตเศรษโธมนุษย์เสสุนั่นล่ะ มนุษย์สิประเสริฐได้ก็ต้องฝึกต้องฝืนต้องข่มต้องพัฒนาเจ้าของนี่ก็ซั่นก็บ่ประเสริฐจักเที่ย ประเสริฐก็เริ่มจากการอยู่การกินการนอนนี่แหละแต่ฝึกเรื่องกินกับนอนนี่ก็พอแฮงแล้วเด้ยาย <laughs> บ่เป็นเรื่องง่ายนี่สองอย่างนี่ก็ได้ลุกก็ลุกให้มันเป็นเวลานอนก็นอนเป็นเวลานี่ก็บ้าบ่เป็นธรรมดาเด้เนาะ เรื่องอยู่เรื่องกินหมู่นี่คือกัน กินให้ร่างกายมันแข็งแรงกินเนี่ย กินให้มันบ่เป็นโทษเป็นภัยต่อเจ้าของนี่บ่แม่นกินติดโก้ติดหรูจังซั่นนะ นั่นล่ะเพิ่นยังคอยพยายามฝึกเอาจังว่ามื้อวันที่13 14 15นี่เฮาก็มาลองฝึกเรียบเรียงเบิ่งมากินมานอนมันเฮ็ดให้มันเป็นตามเวลาจัดรูปแบบจัดระเบียบของเจ้าของเบิ่งปีนึงมาจัด มาสร้างรูปแบบสร้างกำลังจิตกำลังใจรวบรวมเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดเฮาขาดเหลือหยังบ่ขนาดบางทีเฮาอยู่กับ บ้านกับการใช้ชีวิตเฮานั่นล่ะมารวบรวมเรื่องวัดปฏิบัตินั่นล่ะ ทานศีลภาวนาเฮาก็มารวบรวม เบิ่งเฮ็ดให้มันมีกำลังเฮ็ดมันเป็นบุญญาบารมีเฮ็ดเป็นวาสนาเฮาเครื่องดองมักดองเครื่องดองสันดานเฮานั่นล่ะคอยฝึกหัดพัฒนาเอาโมทนาบุญนำ ขอคิดมื้อนี้เอาเว้าเรื่องอยู่เรื่องกินไป
ปูบอง.